นก
ข้าพูดเอง
อันแบนนี่มันซอยอหย่างวะ
เอา
เห็นเขาเจ้ากินหลายๆเนี่ย
เจ้าอายุจักปีแล้ว
27
เกิดมา27 ปีบ่รู้ว่าแบบมันซอยหยัง
มันซอยอหย่างวะ
มันซอยให้ฉลาดขึ้นมันซอยให้คนฉลาดกินให้เองมันซอยคนปึกกินเปลี่ยนมันฉลาด
อ่ะ ถามว่ามันบำรุงสมอง
ถามมาโหลด
85คูณ5ยกกำลัง2หารด้วย2พาย r กำลัง4ได้เท่าไหร่
48
เฮ้ย มหัศจรรย์
เกินอะไร
ตอบได้ยังไงมา
เอาขอกินแบน
คำถามต่อไปภาษาไทย
ได้โอ้ไงๆมาโหลด
คำว่าเขียดอยู่ในมาตราแม่ไหน
แม่กง
ทำไมถึงแม่กง
เวลาชาวบ้านไปจับกงจับเขียมากินเอาไส้กงเอาไส้กระบาดไหม
โอ้ยฉลาด ฉลาดคำถามต่อไปภาษาอังกฤษ
โอ้
ANT อ่านว่ายังไง
โอ๊ต
ฉลาดโอ้ผมจะซื้อมากินแล้วทีนี้ คำถามต่อไปวิชาสังคม
โอ้ยอันนี้สมา
รัฐวอร์จิเนียอยู่ในตำบลอะไรของสหรัฐ
ทวิตตี
ฉลาดมากเลยสุดยอดสุดยอด
ไปกิน ไปกิน
เดี๋ยว ขออนุญาตกินแบรนด์ก่อนนะครับ
ไปกิน